หุ้นสตาร์ค่ะท่านคะเพราะว่าก่อนหน้านี้แหมมูลค่าความเสียหายเยอะมีหลายคนมานั่งในรายการสถานีประชาชนบอกว่าหมดตัวจริงๆล่าสุด
ครับ ครับ
DSI รับเป็นคดีพิเศษแล้วด้วยหลังจากนี้จะดำเนินการยังไงต่อไปคะ
ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรารับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษนะครับและเมื่อช่วงเช้าก่อนมารายการนะครับก็ได้ ร่วมหารือกับทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับก็นำคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยซึ่งดำเนินการสืบสวนทางลึกในเรื่องนี้อยู่ก่อน ก็ได้มาร่วมประชุมวางแนวทางกับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ แล้วก็ในช่วงบ่ายนี้นะครับก็มีการประชุมเพิ่มเติมนะครับโดยเราเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็คือทางกลต.นะครับทาง
ค่ะ
ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วม กำหนดแนวทางแล้วก็วางประเด็นการสอบสวนเพื่อให้คดีนี้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพครับ
ครับคดีนี้มีมูลความผิดไหมฮะพบเห็นบ้างไหมฮะเพราะว่า
เบื้องต้นเนี่ยที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเราใช้เวลาสืบสวนมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ก่อนรับเป็นคดีพิเศษเนี่ย เราก็พบว่าค่อนข้างมีหลักฐานพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่า
โอ้
มีการดำเนินการที่ลักษณะเป็นการทุจริตนะครับใน บริษัท
ครับ
ค่ะ
อันนี้
ท่านคะ
ถ้าเกิดผู้บริหารฟังอยู่
ค่ะ
อย่างนี้เขาจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับใครทำผิดก็ต้องยอมโดนลงโทษครับ
ค่ะรอเรียกมาสอบสวนคราวนี้
อืม
ครับ
มีผู้เสียหายจากหุ้นนี้นะคะเขาส่งคำถามมาด้วยถามว่า
ครับ
DSI หนักใจไหมเนื่องจากว่าเรื่องนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่ามีอดีตรองอธิบดี DSI เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องค่ะท่านข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องนี้เนี่ย รองอธิบดีที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ
ท่านเป็นอดีตนะครับเพราะว่าท่านเกษียณไปพอสมควรแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าการได้รับแต่งตั้งจากบริษัทเนี่ยให้เป็นกรรมการชุดใหม่ต้องเรียกว่าเป็นชุด
ค่ะ
อืม
ใหม่นะครับ แล้วก็ท่านรองอธิบดีท่านนี้ท่านก็มีส่วนสำคัญ ในการที่ให้รายละเอียดเบาะแสแล้วก็นำเรื่องนี้เข้ามาแจ้งความที่DSI
อื
อ๋อ
ครับ
ม
ครับแสดงว่าต้องไปพบเห็นความผิดปกติ ของเส้นเงินด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องครับเรื่องนี้เนี่ยพยานหลักฐานที่เราได้เนี่ยนอกจากพยานเอกสารนะครับที่เราสามารถไล่กลับไปไล่สายกลับไปได้แล้วเนี่ยยังพบว่ามีเส้นทางการเงินที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
อ๋อทีนี้ตัวผู้เสียหายเองไงที่เรามีโอกาสได้คุยนะฮะส่วนใหญ่แล้วดูแล้วเนี่ยก็เป็นผู้สูงวัยครับเขาหนักอกหนักใจบางคนเนี่ยถึงขั้นว่าอยากจะคิดฆ่าตัวตายเพราะเป็นเงินเหมือนก้อนสุดท้ายที่เขานำไปลงทุนฮะนี้ช่องทางหรือว่าทางออกพวกเขาในการที่จะได้รับเงินคืนกลับมาเนี่ยเขาต้องทำยังไงครับให้วิ่งมาที่
ครับ
DSI เลยหรือว่า DSI จะมีการทำเป็น QR Code ขึ้นมาเพื่อเขาสามารถที่จะสแกนมาว่ายืนยันว่าเขาเป็นผู้เสียหายครับท่านครับ
อืม ค่ะ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าในเบื้องต้นนะครับอย่าเพิ่ง ตระหนกนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งหมดความหวังนะครับทางDSIเนี่ยจะเร่งรัดการดำเนินการในเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับก็ทราบดีถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยทางDSIเรามีฮอตไลน์นะครับสายด่วน 1202นะครับสามารถติดต่อประสานงานมาได้โดยทันทีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการประสานงานเรื่อง QR Code หรือในเรื่องการดำเนินการเรียกมาสอบปากคำอะไรต่างๆเนี่ยความชัดเจนจะเกิดขึ้นจากหลังการประชุมคณะพนักงานสอบสวนชุดใหญ่ในวันนี้ครับ
วันนี้ตอนช่วงบ่าย3
อืม
โมงท่านคะคราวนี้ถ้าหากรับเป็นคดีพิเศษแล้วขอบเขตระยะเวลาในการดำเนินการดำเนินคดีพอจะกำหนดได้ไหมคะ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแค่เอาเรื่องการสืบสวนเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร
ค่ะ
เกินกว่า1 เดือนนะครับในหลายๆคดีที่เราทำมาแต่เรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากคิดว่ามันเป็นความเสียหายในวงกว้าง
อืม
นอกจากกระทบต่อส่วนตัวผู้ลงทุนแล้วเนี่ยยังกระทบต่อระบบเศรษฐกิจความเชื่อมั่นของประเทศด้วยเนี่ยเราก็เร่งรัดสืบสวนภายในระยะเวลา1 เดือนเนี่ยเราก็รับเป็นคดีพิเศษ
อืม
หลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับหลังจากการประชุมในวันนี้เนี่ยทุกหน่วยพร้อมกันนะครับ แล้วทางบชก.เนี่ยก็จะเสริมทีมพนักงานสอบสวนมาช่วย DSI ด้วยนะครับก็คิดว่าเรื่องนี้ ภายในครึ่งเดือนน่าจะมีความชัดเจนนะครับว่าเราจะดำเนินการพิจารณาที่จะออกหมาย จับหรือแจ้งข้อกล่าวหาใครได้บ้างนะครับ
ครับหลักข้อสังเกตครับในการที่จะลงทุนนะท่านฮะเพราะว่า ในส่วนของผู้ลงทุนเองเขาบอกเขาศึกษามาเป็นอย่างดีแล้ว
ครับ
นะทั้งในเรื่องของหนังสือชี้ชวนอะไรต่างๆผู้บริหารดูทุกอย่างแล้วแต่สุดท้ายก็แหมพลาดจนได้ครับท่านครับอย่างนี้มันต้องทำยังไงให้ปลอดภัยดีครับท่านครับ
ครับ ผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับผมมองจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ภาระการตรวจสอบนะครับการดูข้อเท็จจริงรายละเอียดต่างๆเนี่ย จะเป็นภาระของผู้ลงทุนอย่างเดียวนะคงไม่ได้
ค่ะ
อืม
หน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับจะต้องให้ข้อมูล และจะต้องเขาเรียกว่า เฝ้าตรวจนะครับว่าอะไรที่เป็นสิ่งผิดปกติเนี่ยควรจะต้องรีบแจ้งเตือนประชาชนที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ทราบข้อมูลไปพร้อมกันก่อน ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนอาจจะเข้าถึงข้อมูลได้ยากกว่า
ครับ
หน่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐ ฉะนั้นบทบาทตรงนี้ผมมองว่าเจ้าที่รัฐเองนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควร ให้ความ กระจ่างในเบื้องต้นนะครับเพื่อ
ค่ะ
อืม
เป็นการป้องกันผลร้ายที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ในเคสอื่นๆนะครับในเคสอื่นด้วย
ครับครับ
ค่ะแล้วอย่างช่วงบ่ายวันนี้ที่เดี๋ยวท่านบอกว่าเสร็จจากรายการรีบประชุมต่อเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนการประชุมบ่ายวันนี้มีหน่วยงานไหนเข้าร่วมบ้างคะ
ก็มีทางกลต.นะครับมีทาง
ค่ะ
ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะครับแล้วก็อาจจะมีทาง หน่วยงานอื่นๆนะครับที่เราเชิญมาเป็นการเฉพาะรายอีก
ฮะเมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินท่านพูดนะว่ามันคงไม่ใช่ภาระหน้าที่ของนักลงทุนเท่านั้นที่ทำการตรวจสอบแต่ว่าต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือเหมือนว่าต้องเพิ่มความรู้กับเขาหรือว่าเตือนเขาใช่ไหม
ครับ ครับ
มีความเป็นไปได้บ้างไหมฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบแชร์ลูกโซ่แล้ว DSI เนี่ยก็
ครับ
เหมือนจะมีเจ้าหน้าที่มีหน่วยงานขึ้นมาเพื่อให้ ประชาชนจะสามารถเข้าไปเช็คกับ DSI ได้
ค่ะ
ครับ
พอเป็นไปได้ไหมอนาคตนะว่าโอ้ถ้าเกิดจะลงทุนนี้อันนี้ปลอดภัยทำการตรวจสอบเช็คDSI นะฮะคล้ายๆอย่างนั้นมีไหมฮะท่านฮะพอเป็นไปได้ไหมฮะ
ผมว่าพัฒนาการก็ต้องเป็นในเชิงอย่างนั้นนะครับอย่างเรื่องแช้ร์ลูกโซ่ที่
โอ
DSI พบปัญหาเยอะๆที่มันหมักหมมเนี่ย
ครับ
เราก็ใช้วิธีการเปิดช่องทางนะครับโดยทำ กลุ่มไลน์ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนที่ลงทุนเนี่ยได้พิจารณาจากข้อมูลหรือสงสัยเนี่ยก็สามารถตรวจสอบมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เราก็จะให้ข้อกังวลไปให้ข้อคิดแล้วก็ให้ชี้แนวไปว่า
อืม
กรณี ที่ท่านลงทุนอยู่เนี่ยเข้าข่ายที่จะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่
อืม
ผมว่าในลักษณะ แบบนี้ก็อย่างเดียวกัน
อืม
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะยังไม่ใช่ว่าตอบโต้โดยทันควันว่าการลงทุนในลักษณะแบบนี้อาจจะเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย แต่ว่าอาจจะต้องทำแท็กทีมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
DSI พร้อมนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่เป็นคณะทำงานร่วมในการเฝ้ามอนิเตอร์ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อแจ้งเตือนสังคม ให้ระวังในการลงทุนไว้เป็นการเบื้องต้นจะได้ไม่เกิดผลเสียหายครับ
นี่เป็นคำพูดของท่านอธิบดีเองนะฮะหน่วยงานอื่นนะครับนี่ท่านประกาศมาแล้วนะทุกทีเนี่ยคือที่เราได้คุยกัน
ค่ะ
ที่ว่าทำไปทำเรื่องจิตอาสาอะไรต่างๆนะวันนี้มารูปแบบเขาเรียกว่าเป็นยักษ์ถือกระบองเลยใช่ไหมท่านฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่พอเนี่ยคือว่ายังขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเนี่ยได้ป้องกันภัยให้กับประชาชนเนาะเพราะเราเห็นเนี่ยชาวบ้านที่เขามากันเนี่ยคือบางคนเสียแบบหลายล้านอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เออเรียกว่าไม่ได้ปราบอย่างเดียวแต่ให้ประชาชนนั้นสามารถถามได้ด้วยท่านขาทิ้งท้ายให้นิดนึงตอนนี้ผู้เสียหายสำหรับหุ้นสตาร์ค่ะ
ครับ
ทำอะไรได้บ้างหรือว่าต้องรวบรวมเอกสารหลักฐานอะไรที่จะ support เจ้าหน้าที่ค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือในเรื่องของการลงทุนนะครับการ ทำกิจการของท่านนะครับในการที่เข้าไปร่วมลงทุนกับบริษัทใน ธุรกิจต่างๆเนี่ยนะครับได้กรุณารวบรวมแล้วก็รอเรียกนะครับทางพนักงานสอบสวน ในระบบรายชื่อนะครับในบัญชีต่างๆเนี่ยทางดีไซน์เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับว่าเป็นใครอะไรอย่างไรบ้างแต่หากบางท่านเกิดความกังวลนะครับว่าชื่อของท่านอาจจะตกหล่นนะครับก็กรุณาประสานมาทางกรมสอบสวนคดีพิเศษได้โดยตรงนะครับจากหมายเลข1202นะครับ
ฮะหมายว่าณตอนนี้คือใครที่เป็นผู้เสียหายของหุ้นดังกล่าว
ครับ
ไม่ต้องไปที่สภ.หรือสน.แล้วใช่ไหมก็คือว่า
ไม่ต้องครับ
มาที่ DSI เลย
ครับ
นะเพราะว่าประกาศรู้โดยทั่วกันนะหากว่าใครรับชมอยู่นะคุณเป็นผู้เสียหายจากคดีนี้ ช่วยกันส่งต่อคลิปไปนี่เป็นคำ
ค่ะ
ครับ
พูดของท่านอธิบดีเองให้มาที่ DSI หรือว่าโทรสายด่วน
ประสานมาก่อนได้เลยครับ
ควรที่จะมาแบบรวมกลุ่มจะดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมท่านฮะ
สะดวกได้ทั้งหมดครับ
โอ้ได้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
ฮะวันนี้กระจ่างมากครับท่านอธิบดีฮะแล้วก็โอกาสครั้งต่อไปต้องเชิญท่านมานั่งคุยแบบนี้กันอีกนะ
ยินดีครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับนอกเหนือจากรูปแบบที่ เป็นนักสืบสวนมืออาชีพแล้วยังมีประเด็นอื่นที่ DSI ยังทำอยู่ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไปดูแลประชาชนเช่นเรื่องของบัตร ประชาชน
ผู้ไร้สัญชาติ
ผู้ไร้สัญชาติเรื่องของพื้นที่ต่างๆภูเขาสูง
ครับ ครับ
และยังมีโครงการต่อไปอีกไหมท่านนะ
ครับ ก็มีพวกถูกเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องหนี้นอกระบบ
โอ้
โอ้
นะครับ
นี่สำคัญมาก
นี่นอกระบบรายการของเราก็เกาะติดเช่นเดียวกัน ครั้งหน้ามีเรื่องเรียนถามท่านอีกหลายเรื่องเลยค่ะ
ครับ
ที่รายการของเราร่วมมือกับทาง DSI วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ท่านอธิบดีเป็นอย่างสูง
ยินดี
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
มากครับอธิบดีครับ